ผมให้พี่ดูนะให้พี่ดูแผนให้ลูกค้าเห็นหน่อยความอลังการนี่สามร้อยหกสิบองศาช่างภาพครับโชว์หน่อยฮะสามร้อยหกสิบองศาครับพี่รถใหม่รถเก่ารถอยู่เดิมรถเติมใหม่โอ้โหพี่ครับไม่รู้ยังไงแล้วมันเยอะแยะมากมายก่ายกองโอ้โหกองพะเนินเต็มเต็นท์ผมไม่หมดแล้วเนี่ยผมจะต้องทำยังไงกับรถพวกนี้ดีพี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเทขายถูกๆขายถูกๆครับขายถูกๆซื้อไหมครับจะขายถูกๆลูกค้าใครอยากได้รถยนต์มาเอาของถูกๆที่เต็นท์ Worachai คาร์ไปเดี๋ยวจัดให้โอเคไหมนี่เพิ่งเข้ารถผลไม้ รถขายก๋วยเตี๋ยวรถขายผัก รถขาย ขายอะไรก็ขายได้ถ้าพี่อยากจะขายนี่แถมคอกตัวนี้ให้ตัวรถคันนี้เป็นปีสองพันสิบเจ็ด ทีมงานถ้าเกิดผมบอกปีผิดแจ้งผมด้วยนะครับราคายังไม่ออกนะเดี๋ยวผมว่าให้เลย เพิ่งเข้ามามีแม็กนี่ล้างแล้วแต่ว่า